ตีขาอีก
หมุนให้นะ ตีขาแข่งกับเตาเลย
<laughs> ว่ายน้ำแข่งกับเต่าเร็ว
ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ปะขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ปะ ขึ้นไหมคะไม่ร้องไห้นะคะ
ไม่ร้องไห้ ขึ้นไหม
ฮะ
ไหม
ตีขาตีขาปะไอเดียพาเต่าขึ้นหน่อยลูก ไปบันได
ค่ะ
ค่ะ
ขาด้วย มาขึ้นมา
เต่าขึ้นไปด้วย ปรับชั้นเยอะ
เออ <laughs> แหมรู้สึก option เยอะนะ
ไหม
วางเต่าก่อนก็ได้ จะทำอะไรทีนี้
เรา
พอแล้วเหรอ
ตรงนี้ไหม
พอแล้วเหรอคะ พอยัง
บ๊ายบายด้วย
ไปแล้วพอ
เอาผ้าเช็ดตัวให้
ดีจริงๆพอเอง
ป่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าเอา